ขันผู้ใดกินอันเผ็ดๆแล้วปกติเขาบ่ให้กินน้ำเย็น
ทำไม
จะได้แจ้งถ้าเกินเช้า
อืม
แจ้งจ้าบ่ยานดอกปะโอ๊ยเอาใหม่ <laughs> ตัวข่อยมื้อนี้ตัวข่อยมารีวิวเด้ตัวข่อยบ่ได้มาขายตลกเด้ บ่ได้มาขายตลกบ่ได้มาขายสวยบ่ได้มาหยัง มากินให้เบิ่งซื่อ
อย่าลืมกดไลก์ เอ้ย กดไลก์กดแชร์ให้นำเด้อ
เอาเด้อละผู้นี้ละพ่อเอาเด้อละผู้นี้ละแม่ ฮัลโหล
เปิดหมอลำบ่
ฮัลโหล
เอาไปน้ำยาของตังยา
มาเด้อมาเด้อ
กูบ่คนเด้อ
สมุเจ้า
กูบ่คนเด้อกูบ่เอาคน
ให้ทายให้ทายเอา
กูบ่คนมันเผ็ด ไม่ใช่หน้าตาตีนเนี่ย มึงบ่แนวมาใส่ตีนใส่กระดาษมา
เออ
นั่นล่ะของแซ่บฟ้าวมากิน โอ้ยตักตีนมานำแน่
เอาเพราะว่าอันนี้เนาะ
บ่คนก็สิเอาตีนมา มีตีนไก่บ่มีเต็มหม้ออยู่ หลายคักมันตีนไก่ นี่เอาตีนเขาเฮ็ดพุ่น
เป็นตาแซ่บคัก <laughs> มาหยั่วคนซื่อๆนี่ กินหยั่วคนซื่อๆนี่ มาเด้อ อย่าว่าบ่เอิญเอิญเหรอเด้อ
ใช่มาแล้ว
<laughs> เอิญเหรอเด้อ
อืมนัว นัวเรียกว่าบ่นัว อุ้ยนัวปลาแดกดีดี
พี่น้องเมื่อกันนี้ข่อยคือสิกินเบิร์ด
นัวปลาแดกดีดีข้าวปุ้นเส้นน้อยๆ ข้าวปุ้นของใส่ก่อน
มื้อนี้สิมารีวิวข้าวปุ้นนะจ้านะจ้า
ที่จริงคำยังไม่ได้คิดอยู่ ข้าวปุ้นของยังก่อน
ฝากติดตามด้วยนะจ้านะจ้า เขาต้องกินก่อนแหมเขาจังรีวิวแหมว่ามันแสบบ่ค่ะมันบ่แสบคือบ่บอกแบรนด์
โอเค ข้าวปุ้นเส้นน้อยๆ ข้าวปุ้นเส้นน้อยๆ
<laughs> ฝากติดตามด้วยนะจ้านะจ้า ขอมาแล้วก็เว้ากันได้เด้อสุขูสุคน
ไม่ผักเกษตร มันเป็นกับว่างเนาะปัญหานั่งเด็ดในผักเกษตร
เฮาก็สิได้ยินเสียงเกมพร้อมมื้อนี้
จักหน่อยก็ได้จักหน่อยก็ได้กัน
<laughs> มื้อนี้เฮา ว่าเปิดเพลงเด้อ
จักหน่อยก็ได้กัน
เฮาสิได้ยินเสียงเกม
ตำบักหุ่งมีบ่นี่ครับบ่มีจ้า ข้างปานบักหุ่งบักหุ่งน่าจะเป็นรอบแรงๆ
อันบักฮุ่งขอเป็นมื้ออื่นเนาะ
เป็นรอบแรงๆบูดปันแบบ FC แบบเขาถามเบิ่งค่ะ
เราจะมาเปิดช่อง YouTube นะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยช่องอภิ Channel ก็จะมีอภิกับหนุ่งหนิง คู่บัดดี้ คู่ อัน
น้ำยาหยังเนาะมีตีนบ่
อย่าให้ได้จับคู่อยู่นับกัน <laughs> มองหันสิระเบิด
มีจ้ะมีหลายตีนพร้อมเพียเปื่อยดีขึ้นอย่างนี้ น้ำยา
เฮ้ยข้าวปุ้นเส้นดี
เนื้อ
ข้าวปุ้นเส้นดี แต่ท่านได้บอกแบรนด์ ต้องกินก่อน
อืมอืม
พี่น้องมึงผักมื้อนี้เขามีผักบอกหลายเลย <laughs> เหียปาก มื้อนี้เขามีผักซีลาวเปีย
ไอ้พี่ก็ขอบคุณค่ะ
เอามาหอดหัก เอามาหอดหัก
ผู้เจ้าผู้ใดผ้าหลังผักชีงาม
พี่ เอาสู กะลำฟอยแล้วก็ อันพักอันเอียงก่อพักอัน
จากเกษตรวิสัย ขอบคุณค่ะมาเด้อกินขอบคุณ
พักเอียงก่อ พักเอียงก่อพักเกษตร
เกษตรน้ำ
พักเกษตรนะพักเกษตร
ภาษาไทยเขาเอิ้นอหย่างผักเกษตร
พัก เออผักเกษตรผักกาอันเม็ดกระถิน ก็แล้วสิว่าเม็ดผักเกษตร
เออบ้านกูคือเอิ้นเม็ดผักเกษตรวะ
ภาษาไทยเขาเอ่ยเม็ดผักกระถินเม็ดหนู การกินข้าวปุ้นใส่หลายๆใส่ลงไปโดยเฉพาะผัก แต่ว่าผมว่ามาผักอันนี้
ไม่หยัง
มันขิว
ว่ามันเสียงรถแม่สู
พูดคุยกันได้นะจ๊ะนะจ๊ะ
กับปูสมดีดี
ฝากร้านกันได้นะ
ฝากร้านที่ใต้โพสต์เลยนะคะ
พูดคุยกันได้กับอภิและหนุ่งหนิง
กินไก่เปรี้ยดีครับ
ต่อไปเรา ก็จะมา Live บ่อยๆ ถ้าเป็นแฟนแบบว่า อยากให้มา ถึงไม่อยากให้มาก็มา
เบิ่งบ่เบิ่งก็ต้องเบิ่ง
มึงรู้สึกว่าเขาเตี้ยงบ่
มึงอีซ้ายเฮ้ยอีขวา
อีสายอยู่ข้างนี้อีขวาอยู่ข้างนี้
เออว่ะคือมันนางผิดทาง
โอ้ย มื้อนี้เอาจังสี่ไปก่อนหารุ่นเอาไหม
มึงมาขอบคุณรสชาติจังซี่
อัน ขนมอีหยังก่อนขนมจีนอันน้ำยาข้าวปุ้นเฮ็ดเองเด้บ่ได้ซื้อ พากันเฮ็ดเอง
ซื้ออยู่ซื้อของคนมา
ซื้อของออกมาหรอกมาเฮ็ดเองเราไปซื้อมากินมันบ่แซ่บ
มึงบักเลยแซ่บบ่
ก็บ่ล่ะแต่ว่ามันก็ไข่ก่อน
เออ
ไปซื้อกิน
เออ
บ่เป็นหยังเด้มันได้หลาย
อืมกินไก่เปื่อยดีค่ะอีเนี่ย
ช่วงโควิดผู้ใดอยู่จังไดเป็นจังไดน้อ
กินไก่เปื่อยเลย
อัน อย่าว่าตัวข่อยน้ำสันสิเด้อตัวข่อยล้างมือแล้ว ตัวข่อยล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เรียบร้อยปกติก็ขาดหน้ากากแต่ว่ามื้อนี้บ่ขาดเพราะว่ากินข้าว
นี่น่าไปใส่บานอนติกู
เออว่ะมันไปใส่ว่ะ
นอนนอน
เออ โอ้ยกูอยากกินอวดอ่างคนได้เนาะอีนกไปใส่วะ
มันเยอะมันคนมาบ้านแล้วทีแรก คนเบิ่งสิบ่คนคือบ่ปาก
คนก็อื่นน้ำลายน้ำเฮา <laughs> ซุมมือเจ้าก็เงียบแต่ วันนี้
อืมผมขอ
เป็นวันหยุด ก็เลยได้มา
เหตุงาน3 มื้อหยุด2 มื้อเนาะ
วันพักผ่อนเขาให้พักผ่อนกับว่าพักดอก
เป็นอย่างคือว่าบาค่าเล่น TikTok
ให้ TikTok ผู้ใด ช่วงนี้ผู้ใดติด TikTok
ฝากติดตาม
<laughs> ผู้ใดบอกให้สมัคร TikTok ไปสมัคร TikTok แล้วก็มาติดตามนำ
อืม เราจะค่อยๆปล่อยทีละคลิป
เดี๋ยวนี้อัน พากันเป็นบ้าเด้ เป็นสีธัญญา เล่นอัน <coughs> เบิดเศร้าเบิดแรง เที่ยที่ได้แต่ละคลิปนี่ทายจนว่า
กินเขาไปแล้วได้รอบหนึ่งแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มหม้อหนึ่งแม่ซื้อแม่แกงไก่
มาเด้อผู้ใด กินข้าวกินน้ำไป ตอนนี้เรา Live เวลาเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วค่ะ <laughs> FC อันคุณแม่เจย คุณหญิงเจยอันคุณแม่เจยอันสาวอีสานอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล
แซ่บแซ่บ มามาเฮ้ย
ตัวข่อยกับสาวละเอ็ดเด้
อันยาขับปุ่นนัวนัวตีนไก่กับเปื่อยดีดี
FC แม่เจย
กินบ่เบื่อไปแม่ข้าวปุ้น มื้อก่อนก็เฮ็ด เว้นมื้อวานมาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
คลิปอันล่าสุดแล้วว่าอิหยังก่อ
อืม
อันอิหยังก่อ ขอที่สูตรไหม
อืมปวดมือก่อน
ด่าลิงเปเปอร์เทลเปเปอร์เทล ตาแซ่บแต่สาว พูดแบบนั้น โมมึง
ต่าง
แซ่บอยู่เด้สูมาเด้อ อีนี่มึงก็เว้าน้ำเพิ่นแน่อีนี่กินก้มหน้ากินบ่ปากบ่เว้าบ่ติง
อืมเนาะ ข้าวเหนียวกินไก่ กล่องก็งามแต่ว่า
พับปิดก็เลยได้มีโมเมนต์นี้ ปกติบ่มีหรอกปกติต้องแต่งตัวแล้ว
เรื่องของก็มีไฟเด้อ เฮ็ดกินนั่นก็นะว่ะ ซื้อมาปัวเขา
อีนี่น่ะ
เฮ็ดเองนี่แหม กินจังได๋ให้อายกินจั่งใดก็บ่อาย
กูอั่น <coughs> ลืมใส่อันนี้
เหี่ยลงไปตีนไก่ นี่
ลืมใส่บักถั่ว
ขยำน้ำก้นแล้วเนาะ
เราจะบอกแบรนด์ขนมจีนท้ายคลิปนะจ๊ะ ฝากติดตามด้วยเด้อ
น้ำเนื้อค่ะ อืม
พี่จุ๊บแจง มาเด้อมาเด้อ ข้าวปุ้นน้ำยาอัน น้ำยาอะไรวะ น้ำยา
น้ำปลาทู
ปลาทูแต่ว่าใส่ตีนไก่ไปเปีย
น้ำยาป้าปลาทู
คนอื่นเขากินแบบยั่วๆตัวข่อยกินแบบ มุมมัม
เออ กินไม่ได้สนใจบอกกับใครเลย
กินแบบว่า พี่ยังไม่เคยได้กินแหม บอกซื้อเด้ออัน กินอันอยากกินข้าวปุ้นตั้งแต่เดือนที่แล้ว ไม่ได้กินจักเที่ย
มันนังไม่สื่อใส่มากิน
ยวนซอยเสือไง
เงียบบ่ตอนนี้
เขาขายเป็นจุดไว้นะไม่อยาก
เงียบบ่
ไปเงียบอยู่ ของขายก็บ่เบิด
สัวแต่ว่าโควิดสิเซาเขาสิบ่เข้าพรรษาก่อนเด้อเดี๋ยวเบิ่งหมอลำ
นัวนัว โอ้ย หมอลำปิดวงพอดี
อืม
หมอลำปิดวงจะเห็นได้เด้อสู
อืม
น้ำปลาแดกนัวโอ้ยอยากให้เห็นในหมอได้ป่ะกูอยากให้เห็นในหมอได้ป่ะ
เป็นยกหมอก็บ่ได้มันหลาย
น้ำปลาแดก น้ำปลาแดกนัวปลาแดก ไอ้ว่าแมนน้ำยา <laughs> น้ำยานัวน้ำปลาแดกวะครับ
ไปซื้อปลาแดกมาจากตลาดไทยพุ่นน่ะ
ฮะ
ไปนำปลาแดกมาจากตลาดไทย
เอาเหรอคุณนึกว่ามาตรบาน โฆษณาผิด
ที่บ้านก็อึดปลาแดกคือกัน มึงกินตีนไก่ลงไป
บอกว่า
ต้มตีนไก่จนแก๊สหมด
คู่บัดดี้สาวอีสาน จังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเกษตรวิสัย
มึงนอกเขตปะ
ในเขตเทศบาลนะจ๊ะ
อยากกินปิ้งปลาหมึกไหม
หืม
คือว่าเอาข้อปลาหมึกเอาเนื้อปลาหมึกมาแล้วก็มาย่างกินตำกินกับน้ำจิ้มเลยนะ
คือจังไปไงอันบ้าวเท้าอัน
อืมอืม
มูตัวข่อยบ่มีความคิดอีหยังดอกมูตัวข่อยเฮ็ดตามเพิ่น
เราจะกิน
<laughs> คิดอยากตามเพิ่นแล้วก็เฮ็ดกิน
ต้องกินคือกินขนาดกินข้าปากอยู่กับกินหาแล้วกินเนื้อใหม่
ผู้ใดสิว่าตัวข่อยเลียนแบบก็ตาม
ที่สมอยากเลย
อย่ามาท้ากูนะ ขนมจีนเก่งซ้ำเนี่ยเบิร์ดบอกเลยบอกหนูไม่กิน ดาลิงขอไปเบิร์ดเชลไป
เอออยู่ <laughs> ดึกมาก
ดาลิง ขอไปเบิร์ดเทลสิ
โฟกัสอยากไปหามา
มา
มาเอามาส่ง
พูดอะไร
โฟกัส
โฟกัสอยากไปหาครับ คิดถึงโฟกัสจังเลยว่ะ อย่าเอาโฟกัสไปออก YouTube จังเลย
เด็กอะไรพูดเก่ง แต่ที่นี่ไม่มีข้าวให้กินแล้วนะ
เอาข้าวมาด้วย
ถ้าจะอ้วนขนาดนั้นที่นี่ไม่มีข้าวให้กินแล้วนะพี่โยกินหมดแล้ว
วาย นี่วายอีอ้วน
นี่อะไร มึงน่ะล่ะว่าจะบอกอยู่
มันซื้อ ตัวข่อยมื้อนี้ตัวข่อยมารีวิวเด้ตัวข่อยบ่ได้มาขายตลกเด้ บ่ได้มาขายตลกบ่ได้มาขายสวยบ่ได้มาหยัง มันกินให้มึงซื่อ ให้มื้อเจ้าอื่นน้ำลายน้ำกกก อืม
อยากตีนไก่อยู่เด้อขานเหียน
คันหิวก็ออเดอร์มาเด้อ ไล่มงไล่แม่นมื้อนั่น
เขามีไลน์แมนส่วนตัวเขามีร้านนี่ด้วย
หมายถึงสั่งร้านอื่นไหมไปสั่งร้านอื่นไหม ตัวนี้บ่ได้ขาย เฮ็ดกินซื่อ เผ็ดได้บ่ดิ
อืม เผ็ดด้วยแบบก็เผ็ด
สิบอกเด้อ การกินแนวเผ็ดๆแล้ว ต้อง อันนี้จ้า ทายซิยี่ห้ออะไร
โฆษณาต้องเขาแล้วล่ะ
ยี่ห้ออะไรเอ่ย
โฆษณาต้องเขาแล้วล่ะอีเดีย
ถึงขวดจะเป็นแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งแต่ให้รู้ไว้เลยว่านะข้างในคือน้ำเปล่า
โดน เหล้าขาว
เราไม่ได้ขายตลกนะจ๊ะอย่านะจ๊ะอย่าขำนะจ๊ะ กินน้ำเปล่ากับน้ำแข็ง
จะแซ่บแท้แซ่บมา
แต่มันมีฟองนะจ๊ะนะจ๊ะ เอาหนิงกูเทเบิร์ด
เทเหมือนมันต้องกูเต็มแก้วอยู่ มามาหนู
เผ็ดเหรอไปที่นี่ก็ต้องกินน่ะ น้ำเย็นๆเด้อดี แต่ว่าสิมาบอกวิธี ขันผู้ใดกินน่ะเผ็ดๆแล้วปกติเขาบ่ให้กินน้ำเย็น
ทำไม
เขาให้กินน้ำอุณหภูมิห้องหรือ นม
ไม่ห้าเจ้าของอินโนใครจังได
50 องศา
เออ ไม่ถือว่าได้ลิ้นพ้องหมดสิ
น้ำอุณหภูมิห้องก็บ่ได้หมายความว่าจะเป็นน้ำมันน้ำเย็นๆหรืออุ่นเสมอไปอาจจะเป็นน้ำเดือดก็ได้ <laughs> อย่างเช่นเฮียนนี้ <laughs> ฮ้อนคัก
สามห้องสามอากาศ
สปอนเซอร์แอร์สิเข้ากับเขาเด้อถาติดอยู่
ของหนึ่งยังห่อนพออยู่ได้ นั่นนี่บ่ค่อยมีคนเบิ่งเนื้อมื้ออื่นอยากกินซุปหน่อไม้ว่ะ
แล้วมื้อนี้ ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ว่า เราจะมา Live Live นะคะไม่ใช่ไลฟ์
หุงกันกี่คน
อยู่กันกี่คนกูด่า
นุนะ
อยู่กันกี่คนอยู่สองคนเด้
เธอเห็นจักคน
เออฉันอยู่สองคนเด้
ยังไม่เห็นแต่ฉันตื่นเต้น
เมื่อฉันอยู่แถวสองคน
กูกับมึงมึงกับกูกูกับมึงสิเต
เออ อีอย่างนั้นน้ำมนัสคำชัยอ๋อ มาเด้อสูมาเด้อ ส่วนเหรอเด้ออย่าว่าบ่ส่วนเด้อ
เอิ้นอยู่อย่าว่าบ่เอิ้น ตามมาตาม
คนอีสานกะอยู่ไสกะเอิ้นกันกินได้เบิด
จะได้แจ้งค่ะเกินสาม
จะได้แจ้งถ้าเกินสาม แจ้งซะบ่ย่านดอกปะโอ๊ยเอาใหม่
พัดลมหาสู
สวัสดีวันสงกรานต์ปกติอ่ะ สงกรานต์เฮาสิต้องเป็นแบบ
มึงก็เอาต่อสายยางไปหั่น
ไปออกไป ออกเล่นน้ำเลยเด้ไว้ประยุทธ์อันปะอัน
มึงก็บอกว่ามึงฉีดถนนตัวเนาะมันร้อนเนาะสิ
ก็สิมาจับกู อันคนละเอียดแห่งดังอยู่
โอ้ยหอมผักชีลาว มีบางคนว่าเป็นหอมผักชีลาว
โอ้หวานไปสิเล่า โอ้ก็สิดังดีแต่เนาะ
ดังดีค่ะ
บ่หอมมากเกษตรเลย
บ่หอมน้ำปลาแดกสินาง
เออบ่หอมน้ำปลาแดกบ่ฟรุ้งดีมากเลยนะ อืม อยากให้เห็นหมอน้ำยาเด้ปะ ก็ยังเฮ็ดเลี้ยงบ้าน อยู่บ้านเมืองบัวนี่ล่ะ วันเฮ็ดขาย หมอบางใหญ่หนึ่ง
มื้อไหนก็หมดหมอเลย หมอทำนี่ล่ะ ตื่นขึ้นมาเห็นแต่หมอเปล่า
อิ่มแล้วบ่
อิ่มแล้วกินข้าวมาแล้วแม่แกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มพุ่นน่ะ
อิ่มแล้วก็บอกกับ FC แน่
เขาเว้าอยู่บ่มีผู้ใดบอกกู
<laughs>
เขาสิเบื่อแล้วปะเนี่ย
ผมเป็นผู้ใหญ่เบื่อเขาหรอก
กดออกเฉยๆไม่เป็นไร
โอ้ยแต่งตัวบ่สุภาพบ่อยากยืนเลย
อืม กางเกงกับกว้างกว้าง เนี่ยกินบ้าเนี่ย ฮะ
นี่
ได้เรียบบ่
แล้ว
เอาถั่วไปเด้อ
โอ้สิไปแล้วเด้อพี่น้องเพชรแห้ง
ถ้าเผ็ดมันสิบ่งาม
น้ำหูน้ำตาไหล ขอบคุณทุกการติดตามทั้ง 8,000 คนนะจ๊ะ
มาแล้วสิมาใหม่จักหน่อย
อุ๊ย ลืมบอกอัน ข้าวปุ้น <laughs> สิมารีวิวข้าวปุ้นให้เพิ่นลืมบอก
จักหน่อยสิพาพี่ไปแต่งหน้า
แทน แทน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 ทายซิว่าแบรนด์อะไร ทายซิว่าแบรนด์อะไร
จักหน่อยสิพาพี่ไปแต่งหน้า
อุ้ยขอบคุณเขาเจ้าแบบเสร็จดีอีหลีเด้
เส้นน้อยๆเนาะ
เสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวให้เบิ้ง
เดี๋ยวบาท
เดี๋ยวให้เบิ้ง ได้จังไหนกูเสียซื้อมานี่ <laughs> ว่าได้เงินได้ดิซื้อมาได้ดิ
เด้บอกว่าไงเนี้ย
แต่ว่าอยากให้อันท่านผู้ชมเดี๋ยวนี่
กินได้บ่จานนี่บ่
โอ้ยมันกลับกันปะ อันขนมจีนแบรนด์เจ้าสัวเด้อ
อาจารย์นี่บ่
มีข้าวหมายฮาลาลด้วยนะจ๊ะ อร่อยมาก มึงเส้นเส้นน้อยๆแบบ
บ่อาจารย์
เฮ้ยมึงแน่
อ๋อ
เส้นแบบดีเหนียวนุ่มแบบดีแบบ
แม่
เขาก็ทำยาดีแห้ง บอกเลย
นี่แม่ขอบคุณก็อีพวกไม่มีค่ะด้วย
ตัวข่อยไปซื้อมากินประจำยวน ยุเอียงก่อตลาดอันถนอมมิตร ตัวข่อย
พงตักแน่ตักจานนั้นนั่นน่ะค่ะ
ตัวข่อยยวน
ตักตีนไก่จานนั้นนะ
กลัวกูสิไปหาหน้าที่แล้วก็ไม่ไป
จักหน่อยเดี๋ยวสิมาพาพี่มาเต็มเลย พี่ศิลป์สวัสดีค่ะมากินข้าวปุ้น
อันนี้จานที่สามนะจ๊ะ จานที่สาม
จักตีนมันหนักตีนอ่ะ มันได้หลายตีน
มากิน
หนากวนส่วนตีนดีขึ้นอย่างเงี้ย
โอ้ยอย่าว่าให้กัน ต้องพูดเพราะๆนะลูก
บ้านเดี๋ยวแล้วเหลือเงิน40 บาทกับ60 บาทกับ80 บาท
โอ้ต้องมือนั่นน่ะ ปื๊ด สุดขากันบอกกูอยู่ใต้คลิป ไปแล้วเด้อพี่น้อง กูลืมอย่างว่า
ไปใส่ก้นเบื้องหลายปานนั้น
เอาแต่ เอาว่าไปกันได้ค่ะ <laughs> สวัสดีคุณ ใครวะ
พี่ซิน
พี่ศิลป์ พี่นกเหรอ ใครอ่ะไม่รู้
ขอบคุณที่เธอที่ทิ้งกันไป
ขอบคุณ FC ทุกท่าน
เอ๊ะ
พี่ชีเข้าบ้าน มาดิเข้าบ้าน จะปิดบ้านแล้วนะเร็วๆ โอ้ยถึงแสบตลอดเร็วๆพี่ชี
วิธีต้ม <coughs> วิธีต้มตีนไก่ให้เปื่อยต้มจากชั่วโมงหนิง
ต้มจนแก๊สหมด
<laughs> ต้มจนแก๊สเบิดพะนะโอ้ยกะจัก
เข้าบ้าน
2-3 ชั่วโมงเนี่ยพี่น้อง
เข้ามา ไม่ต้องมองหน้าเร็วๆจะปิดบ้านแล้ว มันต้องกูตัวหมามูนี่
นี่ผู้เฮ็ด
ไปเอาขนมไป
นี่ผู้เฮ็ด เฮ็ดทุกเมนู
นอกจากเฮ็ดน้ำกินแซ่บคนเฮ็ดก็แซ่บกว่านั้นกินอีก
ก็ได้แค่นี้แหละเนาะ
ชี้บอกหน่อยขนมให้กินหน่อย บอกหน่อยเอาขนมให้กิน
ไม่เอา
มาเหลียวมึงหนาเด้อ อุ้ยออกสื่ออยู่น้องน้องน้องเอง
ไปบอกแม่สู
น้อง ลืมเขา อำไพพรสวัสดีค่ะพี่อำไพพรกินแต่แสบครับ
กินเป็นตาแสบค่ะ
จะหมายถึงไผ่จะหมายถึงข่อยเตะ
มามา แต่มีมึงอะตัวมึงกินอยู่ผู้เดียวแหนตีนไก่เนี่ยสาธิตการแหนตีนไก่ที่ว่าเอาเข้าปาก
บางหน่วยเขาว่ามาเขากอง
เอาเข้าปากเมื่อแล้วก็เอาออกมาเหลือแค่กระดูกไหม
หมาเด้อ
หมามันกินหอยกระดูกเด้เออ
เอาแต่
มึงไม่ใช่หมา พี่
ฝากติดตามช่องอภิด้วยนะจ๊ะ
พี่
Api Channel
พี่
เราจะพาแบบไปเจอเพื่อนๆอภิแบบไปทำกิจกรรมไปทำไปเที่ยวไปกิน
พี่อำไพค่ะ
พี่อำไพพนะผู้ใดล่ะ
ลุนเฮาลุนเฮา
เอาเถอะ
สวัสดีค่ะ
เอิ้นพี่นั่นล่ะ
จำกูบ่ได้เรียนมอต้นน้ำกันไหม บ่รู้จักเด้
ใครวะ
ตะกี้จะอยู่ห้องหนึ่งห้องสองบ่
หรือขอโทษเด้อจำบ่ได้อีหลี
มาจำไผได้ตัวนี้
เป็นบ้าไหมเดี๋ยวนี้
พี่น้องปองปาย
มื้ออื่นขอพี่น้องปองปลายตัวข่อยบ่มีปองบ่มีปลาย
บ่มีพี่บ่มีน้อง พวกมือนี้มึงอยากได้แต่งหน้าทนแบบใดดังก็บ่ต้องปั้นแล้วเนาะดังมีแล้วไหม
มึงเสียกูแต่งไหม
อุ้ยดังมึงคือบ่คืนเนอะค่ะ แต่งเล่น TikTok ไหมอันดับแรกมึงต้องโกนขนจิตแรกก่อน
มึง เดี๋ยวมึงเนี่ยกูแต่งเล่น TikTok เล่นคลิปหยัง
อุ้ยมันมีหลายคลิปสุดกับมีกับเปลี่ยนหลายๆสุดบิ๊กกับมีอุ้ยเยอะแยะ
คลิปหยัง วันนี้พิมพ์เขียนคิ้วแบบธรรมดานะคะ
เขียน อันนั้นต้องเป็นคลิปสุดท้ายแล้วล่ะอันนั้นต้องเป็นคลิปสุดท้ายแล้ว
อุ้ยเขาบ่ได้รอเรียนนางเด้ข่อยมากนางเด้น้องพิมพ์แหม
คืออีบีดบอกค่ะอีโฟนค่ะคือแม่มัน
น้องพิมพ์ หรอ กูไม่ได้ว่าเด้มึงว่าเด้
เออสาวผู้งามแต่ยางผ่านหน้าบ้านเพิ่น
คอยมาร์กมาเด้น้องพิมพ์อ่ะน้องพิมพ์เล่า น่ารัก
เพื่อนบ้านยางเต็มหน้าบ้านได้คุณ ถ่ายจากมุมหน้าบ้านตอนนี้ถ่ายจากมุมหน้าบ้าน
ถ่ายจากมุมหน้าบ้านค่ะ
อ๋อไอ้เบิ้ง
ขณะอัดคลิปประมาณจะเกือบจะ5 โมงเย็นแล้วค่ะ
เออเสียงมันก็ขึ้นได้ล่ะ
<laughs> เขาบอกอะไรอยู่วะลืม <laughs> ใครอยากไปดูฝากไปดูใน เฟซบุ๊กของอภิรพัฒน์ด้วยนะคะที่แท็กวันนี้แล้วก็หรือใน TikTok ฝากติดตามด้วยนะจ๊ะทั้ง TikTok ทั้ง YouTube Channel
ขึ้นซื้อว่าบัวขาว
เราเพิ่งจะหัดทำช่องนะจ๊ะ ไม่ได้ต้องการอะไรมากทำดูเล่นๆ
เบาได้เบาเด้อเพื่อน อ๋ออันนี้ไม่มี TikTok เฉยๆ ก็เปิดมาแล้วมันจะบาดกันเนาะ
แสบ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 ตั้งเพชรตั้งแสบแสบจนถึงสวง
สวงกับสวงไม่คนละอันเด้
เพชร เหรอ
เออ
เพลงอีหยังวะกูก็ลองแบบ คุณ เพลงไม่แย่นไม่แย่นอีหยังก็ไม่หน่อยพองาม แสบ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 ทั้งเพชรทั้งแสบแสบจนถึง สมัยตะกี้เนาะมากมาก
สูตะลุตนอีชีเบิ่งนอนเบิ่งอันขนม
อะไรหนู อยู่หลังกล่องมึงติดเซตโก
เออ สมมติ
ไม่ได้ว่าน้องนะ มื่อนี้อารมณ์ดี ไม่ถือตัวใดมากบุ
อันนี้ก็บ่ค่อยเห็นโจซากาลินออกมาแบบ เฮ็ดคลิปออกมาเนี่ย
น้องคอยจะคิดว่า ไม่ต้องของอ่อนไม่ต้องของอ่อน โหลดแฮ สำนีเด้อพี่น้อง <coughs> อย่าลืมนะจ๊ะขนมจีนแบรนด์เจ้าสัว
จ้า
รีวิวให้เขาก็ได้ยังดอกเสียเงินซื้อมาพร้อม แต่ว่าข้าวปุ้นก็เจ้าแซ่บอีหลี บาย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 สิบายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
ไปเลย
ขอบคุณการรับชม ฝากกดไลค์